สวัสดีครับ อี พี นี้นะครับเราก็มาอยู่ที่คูโบต้าฟาร์มวันนี้นะครับผมก็พาลูกค้านะครับเป็นลูกค้า VIP นะครับ Platinum Diamond นะครับที่มีรถมูลค่ารวมทั้งหมดนะครับหนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับมาเยี่ยมชมโรงงานแล้วก็คูโบต้าฟาร์มนะครับโรงงานเราอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับเพราะว่าทางโรงงานก็จะไม่ได้ให้ถ่ายนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่คูโบต้าฟาร์มนะครับที่บ้านบึงนะครับจังหวัดชลบุรีคูโบต้าฟาร์มนะครับก็มีเกษตรการทำเกษตรผสมผสานนะครับหลากหลายเลยเป็นการเกษตรที่ใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรของคูโบต้านะครับลดแรงงานนะครับช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศนะครับด้านในนะครับผมแล้วก็จะพาไปชมฟาร์มว่าเกษตรผสมผสานที่ทางคูโบต้าฟาร์มทำนะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ จุดแรกเราก็มาอยู่ที่อาคารชัยพัฒน์นะครับสำหรับลูกค้าที่มาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับเราก็จะได้มารับชมวิดีโอหรือ วี ที อาร์ นะครับที่อาคารชัยพัฒน์ก่อนแล้วก็ถึงจะเริ่มเข้าชมฟาร์มนะครับผมสำหรับพื้นที่ฟาร์มของคูโบต้าฟาร์มนะครับก็มีพื้นที่ทั้งหมดนะครับสองร้อยยี่สิบไร่นะครับแบ่งเป็นโซนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำพืชไร่การทำนาการทำเกษตรผสมผสานนะครับโดยใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรของคูโบต้านะครับทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับก่อนอื่นเราเข้าไปที่อาคารชัยพัฒน์กันไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยนะครับไป เราเดินเข้ามานะครับด้านซ้ายก็จะมีกาแฟให้บริการแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสินค้าต่างๆนะครับ boutique shop ผมนะเป็นพูดง่ายๆนะครับเป็นสินค้าเป็นเสื้อเป็นหมวกต่างๆนะครับผมเป็น boutique shop นะครับของคูโบต้านะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นของที่ระลึกนะครับเป็น gift shop ของขวัญปีใหม่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นของเกษตรอินโนนะครับผม โอ้ลืมไปนะครับผมนะตอนนี้ถึงเที่ยงแล้วนะเรามา จากโรงงานนะครับเดินทางมาที่คูโบต้าฟาร์มนะครับตอนนี้เป็นช่วงเวลาเที่ยงพอดีลูกค้าต้องรับประทานอาหารเดี๋ยวเราพาไปด้านในครับเป็นอาคารเกษตรวิวัฒน์นะครับพาลูกค้าไปรับประทานอาหารกันก่อนนะครับไปกันนะครับไปรับประทานอาหารเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาไปรับชม วี ที อาร์ นะครับความเป็นมาของคูโบต้าฟาร์มนะครับแล้วก็ประวัติต่างๆนะครับคูโบต้าฟาร์มก่อตั้งมาเพื่ออะไรนะครับผมก็จะอยู่ใน วี ที อาร์ ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สำหรับการเยี่ยมชมคูโบต้าฟาร์มนะครับแต่ละโซนนะครับผมก็จะมีรถรางนะครับผมนะนั่งไปรอบๆนะครับผมแล้วก็เยี่ยมชมแต่ละโซนต่างๆของคูโบต้าฟาร์มนะครับแล้วก็จะมีทางวิทยากรของทางคูโบต้าฟาร์มนะครับคอยให้ความรู้กับเกษตรกรหรือผู้ที่มาศึกษาดูงานนะครับผมเพื่อที่จะได้นำไปต่อยอดในการทำเกษตรนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่าแต่ละโซนของคูโบต้ามีอะไรดีๆมีอะไรเด็ดๆบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สำหรับด้านขวามือผมนะครับก็จะเป็นเกษตรแม่นยำพืชหลังนานั่นเองนะครับก็จะเป็นการปลูกพืชหลังนานั่นเองนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะครับ โซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนเกษตรแม่นยำและพืชหลังนานะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นการสาธิตนะครับในการดำนาโดยใช้รถดำนาของคูโบต้านะครับตัวนี้เป็นสี่แถวนั่งขับแล้วก็จะมีการทำนาแบบหลายรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำนาแบบหยอดน้ำต้มนะครับหรือการทำนาแบบดำหรือการทำนาแบบนาแห้งนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการสาธิตการใช้โดรนการเกษตรนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการพ่นนะครับผมนะสำหรับโดรนการเกษตรเรานะครับผมก็นอกจากการพ่นสารน้ำนะครับก็ยังสามารถ หว่านปุ๋ยได้นะครับแล้วก็สามารถหว่านเมล็ดพันธุ์ได้นะครับสำหรับรถดำนาสังเกตตัวนี้นะครับเป็นแบบออโต้เลยนะครับไม่ต้องมีคนขับตัวนี้เราเซตค่าไว้เรียบร้อยนะครับสังเกตนะครับรถดำนาไม่มีคนขับเลยนะครับก็จะเป็นนวัตกรรมการเกษตรเป็นเครื่องจักรกลทางการเกษตรสมัยใหม่ของคูโบต้านั่นเองนะครับโอ้สะดวกสบายมากๆนะครับเพียงเราเอาแผ่นกล้าใส่นะครับ รถดำนาก็สามารถดำนาได้เลยนะครับผมถังปุ๋ยด้วยนะครับสามารถใส่ปุ๋ยไปด้วยนะครับผมใส่ปุ๋ยไปได้ด้วยเลยนะครับผมแล้วก็สามารถดำปักดำไปด้วยเลยนะครับผมสำหรับรถดำนาของคูโบต้านะครับรุ่นสี่แถวตัวนี้นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวก็จะมาสอบถามนะครับคุณแม่ดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากที่เห็นรถดำนาของคูโบต้านะครับตัวนี้เขาไปนะครับผมนะครับ
สนใจค่ะ อยากได้ไปใส่เพราะว่าลดต้นทุน
รถสนใจ
ไปต่อไปใส่อยู่ค่ะ เยี่ยมสุดยอด
ทำทำงานก็ไว
ทำงานก็ไวค่ะ
แป๊บเดียวเมื่อกี้ผมเห็นไปกลับแป๊บเดียวเลยต่างจากใช้แรงงานคนมาก
ใช่ค่ะ
นะครับผมเดี๋ยวสอบถามคุณลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับที่มาเยี่ยมชมคูโบต้าฟาร์มวันนี้ครับขอสอบถามหน่อยครับผม
ค่ะ ค่ะสนใจค่ะ เพราะว่า ทุกวันนี้แรงงานแถวบ้านเรามันมันจะจะแพงน่ะ ก็เลยบอกว่าเออมันแพงแต่แบบนี้ก็ดี แต่ว่ามันมันจะลำบากกับการตกหว่านกล้าหรือเปล่า ถ้ามันมีแบบแปลนมันจะดี
อ่าตัวนี้เรามีแผ่นกล้าจำหน่ายครับเป็นศูนย์แผ่นกล้าของคูโบต้านะครับลูกค้าไม่ต้องเพาะเองนะครับสามารถไปซื้อแผ่นกล้าได้เลยนะครับแล้วก็เอามาดำปักดำแบบนี้ได้เลยนะครับผมอ่าก็จะมีศูนย์จำหน่ายแผ่นกล้าของคูโบต้านะครับผมแล้วเราไปชมโซนต่อไปกันเลยนะครับ เรามาอยู่ที่โซนต่อไปนะครับก็คือโซนเกษตรทฤษฎีใหม่นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นการทำเกษตรแบบทฤษฎีใหม่นะครับที่ใช้ในเรื่องของเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับเข้ามาทดแทนแรงงานคนนะครับแล้วก็จะสังเกตนะครับจะมีรถปลูกผักด้วยนะครับจากเดิมเราใช้เป็นแรงงานคนในการปลูกนะฮะตอนนี้เราก็จะใช้เป็นรถแทนนะครับแล้วก็โรงเรือนต่างๆนะครับผมว่าก็จะใช้ในเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับมาช่วยในเรื่องของการควบคุมระบบน้ำหรือระบบการให้ปุ๋ยต่างๆนะครับผมนะทำให้เราสามารถใส่ปุ๋ยแล้วก็ลดน้ำนะครับได้ตรงเวลาแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันด้านในเลยครับ ในส่วนของโซนเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับผมก็จะเป็นการเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับตัวนี้ทางด้านซ้ายมือผมนะครับก็จะเป็นการเลี้ยงไก่แบบอารมณ์ดีนะครับอันนี้เปิดเพลงให้เขาฟังนะครับเขาก็อารมณ์ดีแล้วก็ไม่เครียดแล้วก็ไม่เป็นโรคนะครับเขาไม่ป่วยเพราะไม่ป่วยเขาก็จะสามารถ ออกไข่ให้เราได้นะครับทุกวันนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับ หลังจากที่เราชมในโซนของเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม
อ๋อดีเด้ ดีอยู่
เอาความประทับใจอ่ะความประทับใจที่เราเห็น
เอาก็มารับใจดิว่าก็ไม่ดี อ๋อเอาดีครับดีดีครับมื้อนี้มาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างก็ดี รู้สึกว่าอยากเอาไปปฏิบัติเยอะ ในขอนี่
ครับผม
ถือว่าได้ได้ได้มาเบิ่งเยี่ยมสวนของเอ่อคูโบต้าฟาร์มเฮาเนาะแม่นบ่ก็ถือว่าโอเคครับผมใส่ได้ดี
โอเคครับขอบคุณครับ โซนต่อไปนะครับที่ผมจะพาไปชมนะครับก็คือโซนพืชสวนนั่นเองนะครับเดี๋ยวพาไปดูในโซนนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นองุ่นนะครับผมปลูกองุ่นนะครับก็จะเป็นการปลูกหลายแบบเลยนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นเป็นรูปแบบค้างนะครับแต่ละค้างนะครับผมก็จะเป็นการออกแบบค้างนะครับแต่ละค้างรูปทรงก็จะแตกต่างกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นค้างทรงรูปทรงตัว H นะครับเป็นตัว Y นะครับแล้วก็เป็นตัว T นะครับผมสังเกตนะครับอ่าตัว S นะครับผมนะ อ่าแล้วก็เป็นตัว Y แล้วก็เป็นตัว T นะครับเราสามารถนำไป ปรับปรุงหรือนำไปใช้นะครับในส่วนของเราได้เลยนะครับเป็นแนวทางนะครับผมนะให้เกษตรกรนะครับผมที่มาเยี่ยมชมในส่วนของคูโบต้าฟาร์มนะครับเพื่อที่จะนำไปปรุงหรือต่อยอดหรือนำไปใช้ใน เรื่องของการพัฒนาในการทำการเกษตรนั่นเองนะครับ ด้านขวามือของผมนะครับก็จะเป็นทางสวนทุเรียนนะครับเขาก็จะพูนดินขึ้นแบบนี้เลยนะครับในการปลูกทุเรียนนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับเป็น ตู้แอร์นะครับตัวข้างหลังก็จะเป็นแอร์บัสนะครับที่ใช้ในเรื่องของการฉีดพ่นสารนั่นเองนะครับตู้แอร์ดีอย่างหนึ่งนะฮะเวลาเราขับฉีดพ่นสารนะครับเป็นสารเคมีหรือเป็นสารที่เรียกได้ว่าอันตรายนะครับตัวนี้ก็จะไม่โดนในส่วนของคนขับโดยตรงนะครับก็จะ safe ได้ระดับหนึ่งนะครับผมสำหรับตัว Tractor แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อ่า Air Cabin ของเรานะครับผมนะส่วนนี้เราก็มาอยู่ที่สวนปาล์มของทางคูโบต้าฟาร์มนั่นเองนะครับจะสังเกตนะครับว่าสวนปาล์มนะครับ จะมีเสาอะไรขึ้นมานะครับผมแล้วก็มีต้นอะไรนั่นก็คือต้นพริกไทยนั่นเองนะครับอนอกจากเราจะได้ผลผลิตจากปาล์มน้ำมันนะครับเราก็ยังเพิ่มมูลค่าให้กับพื้นที่ที่ดินตรงนี้นะครับได้ผลผลิตจากพริกไทยเพิ่มนั่นเองนะครับอ่าก็จะลดในเรื่องของการสูญเสียพื้นที่นะครับก็พูดง่ายๆนะครับยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนั่นเองนะครับสำหรับสวนปาล์มนะครับจะสังเกตว่าสวนปาล์มจะ โล่งโปร่งมากเลยนะครับ ก็ไม่รกนะครับ เพราะว่าสังเกตนะครับสวนปาล์มส่วนมากจะมีทางปาล์มนะครับ เวลาก้านปาล์มมันแห้งนะครับ มันก็จะหล่นลงมานะครับ แต่สวนปาล์มที่นี่จะไม่มีทางปาล์มเลยนะครับ เพราะว่าทางปาล์มนะครับเราสามารถเอาไปย่อยได้นะครับ ก็คือเป็นเครื่องสับทางปาล์มนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะนำไปเป็นปุ๋ยแล้วก็เอาไปบนหน้าดินทำให้ลดการสูญเสียความชื้นในดินนะครับผมนะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับผมสำหรับทางปาล์มที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ซึ่งทำให้แปลงเรารกนั่นเองนะครับผม ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นพืชที่เรียกได้ว่าให้ผลผลิตรายวันนั่นเองนะครับ ก็จะมีตั้งแต่มีดอกกระเจียวนะครับ มีมีผักแปลงนะครับ ผมแล้วก็ต้นเคสนะครับ ผักแปลงจะปลูกสลับกันนะครับ แล้วก็ แครอทมินินะครับ แครอทให้กระต่ายนั่นเองนะครับ ตัวนี้แครอทที่มันเป็นเล็กๆนะครับ แล้วก็ ถั่วลิสงลายเสือนะครับ แล้วก็ไอ้ต้นนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นกระเทียมหรือเปล่า ประมาณนั้นนะครับผม ถ้าดูผิดขออภัยด้วยนะครับ มีกุยช่ายนะครับ ตัวนี้กำลังน่าจะเพิ่งปลูกไปนะครับ แล้วก็ผักบุ้งนะครับ อ่าแล้วก็โอ้โหพืชหลากหลายมากนะครับ ผมมีผักโขมแดงนะครับ ผม อ่าตัวนี้ก็จะเป็นผักบุ้งจีน แล้วก็สุดท้ายเป็นพริกนะครับ ครับผมแล้วก็มาดูในส่วนนี้นะครับ บอกได้เลยว่าอย่างเจ๋งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถปลูกผักนั่นเองนะครับอ่าสังเกตนะครับ การปลูกผักนี่
ทีนี้เป็นเครื่องแยกสีโทนของข้าว
เป็นแถว นะครับ เป็นแถวเป็นแนวมากนะครับ
ให้นะครับ
เราก็จะใช้ตัวโรตารี่นะครับผมนะโรตารี่นะครับก็จะเป็นโรตารี่แบบขึ้นแปลงนะครับ
เรา ก็ สามสองเท่าเลย ก็ทำงานได้ไวด้วย
ทำแปลงผักนั่นเองโรตารี่ทำแปลงผักนะครับ
การคัดระหว่างสีข้าว
แล้วก็ ใช้
คัดระหว่างสายพันธุ์ก็
รถปลูกผักวิ่งตามนะครับ
เฉพาะข้าวสารอย่างเดียว
สังเกตนะครับ ว่าปลูกค่อนข้างที่จะ
อะไรครับ ข้าวเปียก
สวยงามมากๆนะครับผม
สีข้าวนะครับผมเป็นหักข้าวที่ไม่สมบูรณ์มันก็จะโดนคัดครับมันจะได้ข้าวที่สมบูรณ์อย่างนี้ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเพาะเมล็ดนะครับแบบถาดนั่นเองนะครับ ตัวนี้ต้องมาหยอดทีละหลุมทีละหลุมเลยนะครับผมนะ ตัวนี้ก็คือ
ข้าวที่ติดฝุ่นมันก็จะโดนคัดไปด้วยนะครับ
อ่าใส่กระจาดแล้วก็ใส่ดินเข้าไปนะครับ เขาก็จะ
นี่ก็จะตอบโจทย์กับคนที่ผลิตข้าวเองครับผม
หยอดเมล็ดให้เรานะครับ เป็นถาดแบบนี้นะครับ แล้วก็จะฝังเมล็ดในหลุมถาดนะครับผม
เม็ดมันอยู่นี่ครับ
ตัวนี้เราก็จะลดเวลาในการเเพาะนะครับในการที่เราจะต้อง
ขาวที่ติดมาด้วยคือข้าวที่มัน เม็ดไม่สมบูรณ์ข้าวหักแล้วก็ข้าวติดฝุ่นนะครับ
หยอดเมล็ดแต่ละหลุมแต่ละหลุมนะครับ
อ่า
ก็จะประหยัดเวลาแล้วก็เพิ่มปริมาณนะครับผมนะ
เอ่อกรณีที่หนึ่งคือ มันคัดได้ไม่เกินสิบเปอร์เซ็นต์เรา
ลด ค่าแรงได้ด้วยนะครับแล้วก็ลด
ใส่ข้าวฟาร์มลงไปกับข้าวขาวห้าสิบ
แรงงานคนนะครับผมตัวนี้ครับสะดวกสบายมากๆนะครับ อันนี้ก็จะมีให้ชิมด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นข้าวโพดหวานนะครับ เป็นข้าวโพดทานดิบนะครับ ที่ปลูกที่คูโบต้าฟาร์มนั่นเองนะครับ ให้ลูกค้าได้ลองชิมดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้เหมือนเป็นผลไม้ที่เอาไปฟรีซนะครับ อ่า
เหมาไว้ก่อนเลยนะครับกินเลย
ลองชิมให้ดู
ครบแล้วเนาะนะครับอันนี้ได้กัน
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะครับที่ปลูกที่ฟาร์มนะครับผม
ส่วน ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ
เราชิมให้ดูมันหวานจริงไหม
หยิบให้หมดเลยครับเอาไปเลยนะครับ
เอออันนี้หั่นแล้วหั่นแล้วหั่นแล้ว
เออ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนล่างนะครับไปดูที่สถานีต่อไป
หวานมันหอมอร่อย อันนี้ทานดิบได้จริงนะครับผมเป็นข้าวโพดทานดิบนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของพืชไร่นะครับ พืชไร่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการทำให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดินดานนะครับสังเกตนะครับว่ารากของมันนะครับไม่สามารถซึมลงมาได้เออไม่สามารถดูดอาหารข้างล่างได้นะครับ แล้วก็น้ำนะครับข้างบนเป็นน้ำนะครับ น้ำไม่สามารถไหลผ่านของชั้นดินดานได้ทำให้หัวมันเน่านั่นเองนะครับ เพราะว่าน้ำก็ไปขังอยู่ข้างบนนะครับตัวนี้ก็จะเป็น แบบจำลองให้ดูนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ระเบิดดินดานนะครับ ก็จะทำให้หัวมันเราเน่าสูญเสียผลผลิตนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนนี้นะครับ ครับหลังจากระเบิดดินดานนะครับ จะสังเกตว่าตัวนี้นะครับก็จะมีน้ำนะครับไหลผ่านนะครับลงมาชั้นผิวหนังดินด้านล่างนะครับ ผมนะผิวดินด้านล่าง แล้วก็ ไหลลงมานะครับ พวกแร่ธาตุอาหารนะครับ ผมนะหรือพวกออกซิเจนนะครับ ก็จะมีอยู่ในดินนะครับทำให้รากสามารถชอนชัยเข้ามากินอาหารได้นั่นเองนะครับทำให้หัวมันเราเจริญเติบโตนะครับ ผมนะหัวใหญ่นะครับ แล้วก็ หัวไม่เน่านั่นเองนะครับ ผมนะ สังเกตนะครับ ก็จะมีในส่วนของพวกแร่ธาตุต่างๆนะครับ ที่สามารถ ดูดซึมได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ผมนะ ครับผมในจุดสุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของจุดที่ลูกค้าทดลองขับนะครับ จะมีเริ่มต้นตั้งแต่นะครับรถแทรกเตอร์ รุ่น B นะครับรุ่น L นะครับไปจนถึงรุ่น M เลยนะครับผมนะแล้วก็จะมีในส่วนของรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ แล้วก็โดรนการเกษตรด้วยนะครับ ผมนะให้ลูกค้าได้ทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ ก็จะติดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็มีรถขุดด้วยนะครับอ่าด้านโน้นนะครับ ให้ลูกค้าได้ทดลองขับนะครับ ผมนะอ่าอุปกรณ์ก็จะมีหลากหลายเลยนะครับ มีตั้งแต่ผานบุกเบิกนะครับ ไปจนถึงผานพรวนนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์เตรียมดิน อุปกรณ์ในการ พรวนดินต่างๆ เตรียมปลูกนะครับผมนะแล้วก็ไปจนถึงโดรนการเกษตรนะครับ ที่ใช้ในเรื่องของอาการให้ปุ๋ยทางใบนะครับ